ดูที่องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีนะคะ ซึ่งจับมือกับ KTC เดินหน้าขยายฐานนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม พร้อมเปิดตัวแคมเปญ Korea Everything ทุกสิ่งเป็นจริงที่เกาหลีค่ะ นายลีชางอู ผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลี KTO หรือ Korea Tourism Organization เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวไทยไปยังเกาหลีราว สามแสนแปดหมื่น คน สะท้อนว่าการฟื้นตัวเทียบเท่ากับช่วงก่อนโควิดแล้วนะคะ โดยเกาหลีแล้วก็รัฐบาลไทยได้ร่วมกันเปิดโครงการ Korea Thailand Visit Year สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้การท่องเที่ยวระหว่างกันมากขึ้น โดยในปีนี้ KTO ได้จัดงาน Yes Korea Travel ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และในเดือนพฤษภาคมและกรกฎาคมนี้จะมีงาน Korea Thailand Food Travel Week ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยเจ๊ไฝเชฟไทยชื่อดังระดับโลกเนี่ยนะคะ ก็จะไปร่วมงานด้วย ด้านนางปราณยานิถานานนท์ผู้บริหารสูงสุด สายงานการตลาดบัตรเครดิต KTC หรือบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนบอกว่าการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอย่างมาก ยอดใช้จ่ายผ่านบัตร KTC ในหมวดการท่องเที่ยวก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะเส้นทางเกาหลีเติบโตขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีหลังของปี หกห้า มีจำนวนสมาชิกบัตรใช้จ่ายที่เกาหลีเพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และยอดเฉลี่ยการใช้จ่ายต่อสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ในส่วนของ KTC World Travel Service มีจำนวนสมาชิกบัตร KTC ที่ใช้บริการสำรองบัตรโดยสายการบิน ที่พัก และแพ็กเกจเส้นทางเกาหลีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น สามร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับปี หกห้า ซึ่งใกล้เคียงกับช่วงก่อนที่จะเกิดโควิด
เป็นติด top three ของเส้นทางที่สมาชิกบัตรเนี่ยเดินทางไป นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเราเราเลยคิดว่าเกาหลีเนี่ยเป็นเป็น destination ที่สำคัญในการที่เราทำการตลาดของด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ทาง KTC เองเนี่ยก็ได้เป็นพันธมิตรร่วมมือกับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีมาเป็นระยะเวลานานในปีนี้ไม่ใช่ปีแรกเราทำกันมาเนี่ยหกปีแล้ว ประกอบกับ KTC เองเนี่ยเรามี KTC World Travel Service ซึ่งเป็นบริการข้อมูลการท่องเที่ยว เพื่อที่จะให้บริการกับสมาชิกบัตรของเราอยู่แล้วนะคะ เรามีสมาชิกบัตรอยู่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ประมาณ สองจุดสอง ล้านคนนะคะ เราเชื่อว่าใน สองจุดสอง ล้านคนเนี่ยถ้าได้รับสิทธิประโยชน์ได้เห็นว่าการท่องเที่ยวเกาหลีเนี่ยมีจุด มีจุดใหม่ๆให้เราให้เราได้ได้ไปท่องเที่ยว เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะทำในปีนี้
คืออย่าง
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ KTC ยังคงร่วมมือกับ KTO ออกแคมเปญ Korea Everything โดย KTC World Travel Service ได้ออกแบบแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาพิเศษ ห้า วัน สาม คืน K Everything in Seoul เริ่มต้นที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท และ K Everything in Busan เริ่มต้นที่ราคา สามหมื่นสอง องพันเก้าร้อย บาท หรือสมาชิกที่ชอบการท่องเที่ยวแบบอิสระนะคะ สามารถเลือกใช้บริการสำรองบัตรสายการบินราคาพิเศษ ตลอดจนบริการรถรับส่งบัตรกิจกรรมต่างๆ ได้ตามไลฟ์สไตล์ ทั้งในกรุงโซล อินชอน เมืองใกล้เคียงและปูซาน โดยทุกยอดการใช้จ่ายในเส้นทางเกาหลี ก็จะได้สิทธิ์รับคะแนน KTC Forever สูงสุด สิบ เท่า หรือว่าจะเลือกผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใช้คะแนนแลกรับส่วนลดได้ทันที รวมถึงสิทธิพิเศษ และส่วนลดจากสายการบิน Korean Air Asiana Airlines และการบินไทยจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้อีกด้วยค่ะ